การใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น เรื่อง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
ตัวชี้วัด ว4.2 ป.1/4 ใช้เทคโนโลยีในการสร้าง จัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์
จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ถูกต้อง บอกหน้าที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้ถูกต้อง กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเพราะเหตุใดคอมพิวเตอร์จึงมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรม กดเล่นเพื่อเรียนต่อ ไปทำกิจกรรมกันเลย ค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ ปัจจุบันคอมพิวเตอร์มีบทบาทอย่างมากในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ทางด้านธุรกิจ การเลือกซื้อสินค้า เพราะสะดวก รวดเร็ว ทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ด้านการศึกษา ใช้พิมพ์รายงาน นำเสนอผลงาน การทำสื่อการเรียนการสอน สามารถเข้าเรียนวิชาต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต การสืบค้นข้อมูลทำได้อย่างรวดเร็ว ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ การค้นหาบทความ ข่าวสาร รูปภาพต่างๆ ด้านความบันเทิง สามารถอ่านหนังสือ ฟังเพลง ชมรายการต่างๆ ของสถานีโทรทัศน์ และเล่นเกมเพื่อการศึกษาหาความรู้ ฝึกทักษะด้านต่างๆ และผ่อนคลายความเครียดได้ค่ะ
เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเรียนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วย 1. จอภาพหรือมอนิเตอร์ 2. CPU 3. แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด และ 4. เมาส์ค่ะ จอภาพหรือมอนิเตอร์ เป็นอุปกรณ์แสดงผลข้อมูล output มีรูปร่างลักษณะคล้ายเครื่องรับโทรทัศน์ สามารถแสดงผลได้ทั้งตัวหนังสือ ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวค่ะ CPU Central Processing Unit เป็นอุปกรณ์ประมวลผลข้อมูลที่รับเข้ามา เปรียบเสมือนสมองของคนเราที่ใช้สมองในการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่รับรู้มาค่ะ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์ป้อนข้อมูล ซึ่งทำหน้าที่รับข้อมูล ตัวอักษร ตัวเลข หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ค่ะ เมาส์เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยการกดปุ่มของเมาส์ค่ะ ซึ่งเมาส์มีลักษณะเหมือนหนูนะคะเด็กๆ ทราบกันหรือเปล่า ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหาเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันไปแล้วนะคะ คุณครูนกก็จะสรุปให้นักเรียนได้ฟังอีกครั้งค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วย 1. จอภาพหรือมอนิเตอร์ 2. CPU 3. แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด 4. เมาส์ค่ะ ปัจจุบันคอมพิวเตอร์มีบทบาทอย่างมากในการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทั้งด้านธุรกิจ ด้านการศึกษา ด้านความบันเทิงค่ะ เพราะสะดวกรวดเร็วของคอมพิวเตอร์นี่เองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบกิจกรรมเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่คุณครูนกแจกให้นะคะ โดยให้นักเรียนจับคู่ภาพอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับความหมายของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องค่ะ ตั้งใจทำกันนะคะ จะได้ได้คะแนนดีๆ ไปทำใบกิจกรรมกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูนกต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ